เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เป็น โถนั่งชักโครกอัตโนมัตินะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ฉีดชำระให้อัตโนมัติดูอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีคู่มือ มีตัวแผ่นสเกลรอง การตั้งนะครับ แล้วก็ตัวอุดน้ำนะครับ แล้วก็บล็อกขันนะครับ แล้วก็สายยาง2อันนะครับ ก็ ไปใช้งานได้เลยนะครับ เสียบไฟญี่ปุ่นนะครับ ผ่านหม้อแปลงนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังสวย ผมตีเป็นมือสองนะครับ ตีเป็นมือสองนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้อุ่นได้นะครับ เวลาเรานั่งก็อุ่นได้ทำความร้อนได้นะครับ นี่โถมันก็จะอุ่นทำความร้อนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่า จะบอกว่าตอนนี้ มันไม่มีน้ำเข้านะครับอันนี้ก็จะอุ่นปุ๊บเนี่ย อุ่นได้ อันนี้ก็เลือกได้ การประหยัดน้ำนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มันไม่สามารถเลือกได้ เพราะว่า น้ำมันไม่มีน้ำเข้านะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าไม่มีน้ำเข้า เราก็สามารถเลือกคุณภาพของน้ำว่าจะใช้ปริมาณเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็การเลื่อนเข้าของหัวฉีดนะครับ สามารถเลือกได้อะไรนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันเลื่อนไปข้างหน้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็เลื่อนตำแหน่งได้ อันนี้ก็ของผู้หญิง อันนี้ก็ล้างก้น อันนี้ก็สต็อปนะครับ นี่ สภาพโดยรวมก็ยังสวยนะครับ ต้องบอกก่อนสภาพโดยรวมสวย นะครับ ผมตีมือสองนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ลองดูนะครับ สภาพโดยรวมสวย นะครับ ค่อนข้างสวยเลย แม้แต่ไอตัว ที่ฉีดของเขาก็สะอาดสะอ้านนะครับ สวยนะครับ แต่เป็นมือสองนะครับ แต่ก่อนเคยได้มาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ขายไปค่อนข้างหมด นะครับ อันนี้ก็มาอีกตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบปั๊ม มันก็จะเป็นโชคนะครับ ลงของมันเอง นะครับ แล้วก็จะมีระบบกำจัดกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับ กำจัดกลิ่นได้อะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีโหมดกำจัดกลิ่นกำจัดอะไรเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมสวยครับ